สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ขณะทำคลิปนี่คือตอนเที่ยงนะคะ หลังจากวิ่งหยอดน้ำกรด 2 ชั่วโมงนะคะตาสิงไม่อยู่ ก็ หยอดทันก็เหมือนไม่ทันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าหยอดเสร็จก็ฝนตกพอดี ก็ดีกว่าไม่ได้หยอด เหนื่อยมากนะคะ ขาสั่นไปหมดเลย ไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ ถ้ารอกินข้าวเช้าก่อนค่อยหยอดนี้น่าจะไม่ทัน คือมาแบบอย่างหนักเลยนะคะนี่ โอ้ย แดดอยู่2 วัน แดดอยู่2 วัน 3 วันนะคะ อันนี้คือวันที่4วันที่4ก็ตก น่าเสียดายตรงที่ใส่ปุ๋ยยังไม่เสร็จ เมื่อเช้านี้กรีดยาง แล้วตาสิงไป ถ่ายรูปนะคะ เทศบาลเขาออกมาตรวจ น้ำท่วมนะคะ ไปถ่ายรูป แล้วไม่ได้รู้ล่วงหน้านะคะ ก็เลยไม่ได้เตรียมการไว้วิ่งมาหยอดน้ำกรดแม่แหละไม่ได้กินข้าวเช้าจนเที่ยงเลยนะ หลังจากลงไลฟ์เมื่อเช้านะคะ แล้วก็เหมือนแดดออก เราก็ชะล่าใจนิดนึง กลับไปนึ่งข้าวนะคะ นึ่งปลา ปรากฏว่านึ่งปลานี่ยังไม่ได้สุกเลยนะคะ ต้องเอาเก็บ มืดครึ้มก็เลยวิ่งออกมาหยอดน้ำกรดนะคะ ตั้งแต่10 โมงเพิ่งเสร็จตอนเที่ยงอะค่ะนี่เที่ยงกว่าๆประมาณเที่ยงกี่นาทีก็ไม่รู้ ฝนก็เทลงมาแบบนี้ละค่ะ ยางที่หยอดน้ำกรดไปนี้ยังไม่ทันแข็งหรอกค่ะ ยังไม่ทันแข็งหรอก และตกมาหนักแบบนี้นี่ น่าจะเสียบางส่วนนะคะ แต่ก็ ไม่น่าจะไม่เสียทั้งหมดหรอกเสียบางส่วน ก็ดีกว่าไม่ได้หยอด ลมพัดนะคะ ลมพัด เนี่ยค่ะป่ายาง โอ้ยากันยุง เถียงพอหลบฝน ประมาณนี้ค่ะ หนักด้วยนะคะนี่ ธรรมชาติเราก็คิดว่าฝนน่าจะซาแล้วนะคะ ปรากฏว่าอย่างที่เห็นนี่แหละหนักด้วย เสียงฝน กับ หลังคาที่เป็นสังกะสีจะดัง มองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะฟากโน้นจะเห็น แบบ ลิบหลีอยู่นิดนึง มีฟ้าร้องด้วย ติดฝนอีกแล้ว มวลน้ำมหาศาลจะมาไหม ต้องรอดูกันต่อไป หนักด้วยค่ะ หนักหนักหนัก ต้องรอดูว่าหนักจะหนักนานไหม ห่วงเสื้อผ้านะคะ ซักเสื้อผ้าไว้ที่บ้านไม่ได้เก็บเข้าด้วย เรียบร้อยค่ะ เปียกหมดแหละ รีบนะคะ เมื่อเช้ารีบ รีบออกมาหยอดน้ำกรด ถ้ามาช้าสัก 30 นาทีก็ทิ้งนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะทิ้งบางส่วน น่าจะไม่ได้ทิ้งทั้งหมด แต่ก็เสียหายไหม หลังจากเราหยอดน้ำกรดไม่ถึงชั่วโมงนี่ ยางมันจะยังไม่ทันแข็งนะคะ ขี้ยาง มันก็จะนิ่มจะอะไร แต่เราก็ต้องบีบเอาน้ำออกนะคะ ครั้งต่อไปเราก็บีบออกเป็นก้อน ดีกว่าทิ้งทั้งหมดเนาะ ขาสั่นไปหมดเลยนะคะ หิวข้าวด้วย ถ้าห่วงกินคือไปกินข้าวก่อนนี่เรียบร้อยค่ะ ไม่ทันหรอก คือมาเร็วมาก ฝนจะมาเร็วมาก บรรยากาศท้องไร่ท้องนาและสายฝน สังเกตเมื่อเช้านะคะ น้ำยางจะออกเยอะเป็นพิเศษ ก็คิดอยู่ว่าฝนต้องตกแน่ๆ คือมันเป็นธรรมชาติที่เราเจอบ่อยๆ เราก็จะรู้นะคะ แล้วมากรีดช่วงตี 3 นี่เหงื่อแตก เรียกว่าเปียก เปียกโชกเลยนะคะ ตัว เหมือนอบอ้าว เหมือนอะไรอะ่ะ ก็ประมาณว่าฝนน่าจะตก ฟ้าสั่ง ฝนสั่งลา ฟ้าร้องด้วยนะคะ ฟ้าร้องด้วย ฝนสั่งฟ้าหรือเปล่า สมัยตะเก้านะคะ ถ้าฝนตกแบบนี้นะ พ่อแม่เว้า ฟ้าฮ้องนะคะ ฟ้าฮ้องดังๆ แบบตึง ตึง ตึง แบบนี้นะคะ คือฟ้านะส่งสัญญาณเฮอป๋า ป๋าเล็กป๋าน้อยนะคะ ป๋าที่หื้นห้วยหื้นนานะคะ เฮอลงห้วยใหญ่ เฮอลงห้วยใหญ่ ฝนละเมิดแล้วนะคะ เหมือนกับปลายฝนต้นหนาวนะคะ ฟ้า ฝนสั่งฟ้านะคะ ฟ้าร้องสั่งปลา ปลาเล็กปลาน้อย ให้ลงสู่ ห้วยใหญ่นะคะ ปลาที่ขึ้นไปอยู่ที่นาที่อะไร พอฝนตกแบบนี้นะคะ นี่ก็ใครที่มีนามีอะไรที่เป็นที่ลุ่มนะคะ ปลาเขาก็จะเยอะ ก็ถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ ปลาก็จะลงแล้วล่ะ ปลาก็ละลงล่ะค่ะ ลงโต่ง ลงเพนเลอที่เอ็ดโต่ง เอ็ดเพนเลอไว้ นาแม่แหลมก็โคกนั้นก็หลายอยู่ได้ค่ะ ปลานะ แต่สิ่งนั้นไม่ได้ลัดไว้ คือนาแม่แหลมนะ ถึงแม้จะอยู่สูงนะคะ แต่มีทางน้ำ ทางน้ำขึ้นไป ปลาจะขึ้นไปได้นะคะ ปลาจะขึ้นไปได้ ปีแต่ก่อนนะคะ ช่วงที่เราใกล้จะเกี่ยวข้าว น้ำค่อนนะคะ น้ำค่อนแกนา ปลาก็จะเยอะอยู่ นี่ก็ถ้าฝนหยุดนะคะ จะกลับเมือตึกสะดุ้ง ละเมือตึกสะดุ้งนะคะ เมือตึกสะดุ้ง หนัก หนักและนาน ประมาณสัก 15 นาทีแล้วนะคะ เพราะว่าทำคลิปนี้ก็จะ 8 นาทีแล้ว ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง แป๊บหนึ่ง หนักหนักนะคะ เสียงฟ้าฮ้องตึ้ง ฮ้องตึ้ง ตึ้ง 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 น่ากลัว ตาสิงห์ร้องโอกนะคะตะกี้ ตาสิงห์มาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ กลัวฟ้าร้องแต่ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆด้วยนะคะ หนักมาเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ